พร้อมยังพร้อม หญิงครับ
ค่ะ
พูดถึง character ของเราในเรื่องนี้ครับ
ก็ในเรื่อง My Safe Zone นะคะก็คือเล่นรับบทเป็นพายค่ะคือพายเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโมเดล ระดับประเทศก็คือแบบเป็นลูกสาวเจ้าของหนังสือ magazine ระดับประเทศด้วย ใช่อันนี้ในเรื่องค่ะ <laughs> ก็ถ้าถามว่ามันตรงกับ character หนูไหมก็คืออ่ะหนูก็เหมือนเป็น feel นางแบบมาก่อนเนาะมันก็โอเคมีความแบบว่าตรงกับ การแต่งกายหรือว่าชุดอะไรเงี้ยก็เข้ากับตัวเองมากๆค่ะ
เรียกว่า character นี้เหมาะสมกับเราเลย
คิดว่าเหมาะอยู่นะคะ <laughs>
แล้วยังไงคือเราเป็นคนดีไหมในเรื่อง
เออในเรื่องจริงๆ
ทำไมมันเกี่ยวข้องยังไง
จริงๆเหมือนกับว่า ตัวพายเนี่ยเขา ไม่ได้ เขาชอบมีความทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในเรื่องนะคะก็คือแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขามาเพื่อแบบเหมือนเป็นตัวทำให้เรื่องเนี้ยมันมี เหตุการณ์ที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหตุการณ์แบบ วุ่นวายมากขึ้น <laughs> ใช่เป็นตัวไปสร้างความวุ่นวายให้มันจากที่มันมีอยู่แล้วก็ไปสร้างเพิ่มมากขึ้น ใช่ค่ะ
แล้วไงแบบเราคือเราต้องไม่หลงชอบ ใช่ไหม
ใช่แต่เราไปหลงรัก ลีน่าก็คือลีน่าเล่นเป็นอะไรนะ <laughs> อาริน <laughs> หลง
ถ่ายนานแล้ว
<laughs> โอเคก็คือเราอะพายก็คือไปแอบชอบอารินเพราะว่าเห็นว่าอารินเนี่ยเป็นช่างภาพ ก็เลยเราเป็นนางแบบเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเหมาะสมกันที่แบบว่าจะชวนเขาเนี่ยมาทำงานในบริษัท หนังสือ magazine ของเราใช่ค่ะ
อื มเป็นมูลเหตุที่พยายามจะชักจูงให้มาทำงานกับเรา
อืม ใช่ ใช่แต่ว่ามันก็มีอะไรมากกว่านั้นที่แบบว่าให้ทุกคนต้องไปติดตามดูว่าทำไมถึงอยากได้อลินมาทำงานในบริษัทเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเบื้องหลังในการในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างเห็นแบบไงคือเราแอบมองคู่นั้นอย่างเดียวเลยเหรอยังไงอ่ะ
อืม หนูอิจฉาเขามากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่อย่างที่บอกไม่ว่าจะแบบข้างหน้าซีหรือว่าข้างหลังเซตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบจะมีการจู่จีกันตลอดเลยแล้วคือหนูก็แบบว่า หนูอ่ะหนูไปอ่ะหนูก็จะไม่ได้เจอคนอื่นใช่ไหมคะเพราะว่าหนูอะส่วนมากจะเข้ากับหมิวแล้วก็หนูก็จะต้องเจอสองคนนี้ตลอดแล้วหนูก็จะต้องขอความช่วยเหลือจากพี่อูหรือว่าทุกคนว่า <laughs> ช่วยด้วยค่ะหนูโดนตัดขาดจากสองคนนี้อีกแล้ว <laughs> เหมือนไม่มีเพื่อนก็คือแบบว่าทุกคนก็คือสองคนนี้ชอบจูจีกันแล้วเราชอบไปอยู่ข้างหลังเขาอะไรแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็แบบ อีกแล้วนะ
เออ
<laughs> อิจฉาอิจฉาเขาเป็นความอิจฉาเพราะว่าเราไม่มีคู่
อืมพยายามคือแบบจะพยายามจะดึงเรามาคุยกับเราบ้างสิอะไรเงี้ย่ใช่ไหม
<laughs> ใช เขาชอบป้อนขนมหรือว่าแบบเวลาแบบอะไรมาอะไรเงี้ยผลไม้แบบเวลาแบบ ตอนพักกองอะไรเงี้ยเขาก็ชอบป้อนแบบเอ้ยกินนี่ไหมกินอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คุยกันสองคนนะแล้วเราก็อยากไปส่วนร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อื มแล้วแบบไม่เข้าไปแบบขอซ้อมบทหน่อย
ไม่เขาก็จะบอกว่า ไม่มีอะไรพี่หญิงมามามาจริงๆก็แบบจริงๆหลังเซตเรามีความแบบว่าคุยกันบ่อยอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าในบรรยากาศในกองคือเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะก็คือทุกคนก็ ทั้งทีมนักแสดงทั้งทีมทีมงานแล้วก็ทีมผู้จัดหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบว่า take care กันอยู่แล้วใช่ค่ะ
แล้วทำงานกับผู้กำกับเป็นยังไงบ้างผู้กำกับ
อุ้ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นกับพี่อูก็คือแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนแรกอะหนูได้ยินชื่อเสียงว่าพี่อูอะจะแบบโหด โหดดุดุนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนตัวละครที่หนูเตรียมมามันแอบยาก สำหรับหนูนิดนึง คือบทพายมันจะเป็นแบบ มันมีความคิดที่มันลึกกว่าที่คนปกติคิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็นตัวแบบตัวร้าย ก็เลยแบบจะไม่ได้คิดแบบ เชิงแบบหนึ่งสอง step แต่ว่าจะคิดข้างในแล้วก็แสดงมาอีกแบบหนึ่งแล้วเวลาที่หนูเตรียมการบ้านมามันก็จะแบบว่าไม่เหมือนกับที่ผู้กำกับอยากได้ซึ่งเราก็มาเปลี่ยนหน้าเซตตามที่พี่อุเขาอยากได้อีกทีใช่ค่ะ
หมายถึงว่า character คือมีแบบมีความคิดแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมันแบบมีความซับซ้อนของมันอยู่
เลยต้องใช้สายตาต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วมีความเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าหนูคิดไม่ถึงว่าแบบอ๋อจะต้องทำแบบนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแววตาเจ้าเล่ห์เป็นไงอ่ะ
แบบยิ้มแบบว่า แบบเหมือนยิ้มก่อนแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็
อ๋อ
โกรธอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีความแบบเล่นแบบ เป็น feel แบบไบโพล่า <laughs> ใช่ค่ะ scene ไหนอารมณ์ไหน อืมอารมณ์แบบ ในแบบเหมือนแบบจะดี แบบทำดีต่อหน้าเดี๋ยวจะในใจแบบคิดอีกแบบใช่มีแผนการว่าในใจไม่ได้คิดแบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแผนการ ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆก็จะโกรธเราไหม
อุ้ย แฟนแฟนฝากมันอันนี้ไม่ใช่ตัวตนหนูนะคะอันนี้เป็นตัวพายนะคะอันนี้พายอันนี้หนูอะคนละคนกันนะอย่าโกรธหนูนะคะ
อืม
กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าบทมันก็แอบจะแบบว่า น่าตบอยู่นะ
ได้รับบทเป็นตัวร้ายสองเรื่องติดกันในแบบซีรีส์ sapphic แล้วรู้สึกยังไงแบบเตรียมตัวยังไงบ้างที่จะแบบเจอกระแส
อืมจริงๆจริงๆเรื่องก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่าเป็นคนดีมากกว่าตอนนี้ เรื่องก่อนหน้านี้อิงฟ้าที่รับบทเป็นอิงฟ้าก็คือจะรู้สึกว่ายังมีความแบบว่า เออเข้าอกเข้าใจ ในคู่พระนางมากกว่าแต่ตัวพายเนี่ยมันเอาแต่ใจมากๆเลยมันคือจะมีความต่างกันแบบไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ตัวพายจะเป็นแบบฉันอยากได้อะไรฉันต้องได้
อืม
ฉันคิดมาแล้วแผนนี้ฉันจะต้องทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวอิงฟ้ามันก็จะเป็นแบบ เออเข้าอกเข้าใจเป็นคนดีอยู่อะแต่พายมันไม่ดีเลยอะ <laughs> ก็ต้องรอดูว่าพายมันจะเป็นยังไงหน้าเหมือนไส้ขนาดไหนค่ะ
อืม
อืม
จริงๆมองว่าเราแบบเพิ่มเลเวลไลน์ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่มันลายลายเลยอันนี้ลายเลยลายเลยค่ะ
แล้วมีซีนไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราอยากให้คนแบบดูที่สุดเลยซีนที่เราประทับใจ
โอ้
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แต่แบบเฮ้ย
เออหนูจำไม่ได้ <laughs> เออซีนประทับใจเหรอคะ ตัวพาย มันไม่มีอะไรน่าประทับใจเลยอะ <laughs> มันมีแต่หน้าตบอะ
เอาที่เราเล่นแบบเล่นยากก็ได้แบบเฮ้ยเราผ่านซีนนี้มาได้อะไรเงี้ย มีไหมสักจุดหนึ่ง
หลาย take อ่ะ
มันคือทุกซีนมันยากหมดเลยค่ะตัวพายเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาหนูเตรียมการบ้านมาอย่างหนึ่งหนูเข้าใจว่าเอ้ยมันจะต้องคิดแบบนี้แล้วก็แสดงมันจะต้องแสดงออกมาแบบนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่โอ๋ไม่ใช่มันต้องร้ายกว่านั้น มันต้องแบบมีความ intense มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันก็เลยยากสำหรับหนูทุกซีนแล้วบางทีมันชอบพูดเยอะพูดอะไรก็ไม่รู้มันแล้วบางทีหนูโอ้ พูดวนอะ <laughs> แล้วหนูก็จำไม่ได้บทพายมันยาวมาก <laughs> ชอบพูดยาว
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวฝากถึงงานวันที่24ด้วยจะได้ดู EP แรกกัน
ค่ะก็ฝากวันที่ 24 นี้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตาม EP แรกด้วยนะคะ My Safe Zone ของพวกเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครนะคะ แล้วก็ทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆที่เราติดตามผลงานเราอยู่ไหมคะตั้งแต่
ก็อะไรนะคะแฟนคลับ
เออใช่แฟนคลับ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังติดตามหนูมาถึงตอนนี้แล้วก็อยากจะให้ติดตามหนูไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูก็จะมีผลงานมาให้ทุกคนได้ชมอีกเรื่อยๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ